พี่น้อง เบิ่งชุดนางนี่มาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย ชุดเกี่ยวข้าวนาง เบิ่งดู เบิ่งดู พวกเจ้าเคยเห็นบ่พี่น้อง ควายข่อยจะว่าสิตื่นควายน่ะ แหม จะมาหยังสมหมวย
มาเกี่ยวข้าวพี่น้อง มาเกี่ยวข้าวซอยแหน่เด้อจ้า
ป้า ชุดเกี่ยวข้าวเจ้าตินี่
ชุดเกี่ยวข้าว สภาพข้าวงามละปีนี้
งามมาตัว จะเบิ่งชุดเจ้าดู จะเป็นสีเขียว สีแหล่ สีแดงพี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้
ข้าว เกี่ยวข้าว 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 เกี่ยวข้าว
พี่น้อง มาตรฐานคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ น้องหมวยมานามาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย มานี่สิไปเลี้ยงควายต่อเด้มานี่พี่น้องค่ะ ไปย่างควายแล่นอยู่ตัว ไปเลี้ยงควายมานี่ ไปเลี้ยงควาย ไปพี่น้อง พุ่นน่ะ ควายลามอยู่พุ่น ป้า ชุดเกี่ยวข้าวกะส่ำนี่ ส่วนชุดไปดิสโก้สิส่ำใดพี่น้องคิดเอาโลดหมู่เจ้าว่า เบิ่งเด้อ โอ้ย ควายปานน่ะ ข่อยบ่ย่างไปใกล้เด้อ ข่อยย้านควาย ไปโลดเด้อเจ้าเด้อ สมหมวย ไปเลี้ยงควายเด้อมานี่ เจ้ากล้าไปใกล้ควายอยู่บ่
บ่ ย้านมันตับ
ป๊าด พี่น้องเดี๋ยวเบิ่ง หันหน้าเบิ่งกันนะ โอ้ มาตรฐาน มาตรฐาน ไปแล้วค่ะพี่น้อง มาตรฐานคือเก่าล่ะค่ะ ไปอาดลาดแล้วมานี่ ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว